เคยมีคนกล่าวไว้ว่า สิ่งที่หอมหวานที่สุดมักจะมาพร้อมกับอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดเสมอ คุณเคยสังเกตไหมครับ โลกใบนี้หมุนรอบตัวเราด้วยคำสัญญาของความสุขที่เคลือบน้ำตาล เราตื่นเช้ามาพร้อมกาแฟรสหวานละมุน เราฉลองความสำเร็จด้วยเค้กเนื้อนุ่ม และปลอบประโลมความเศร้าด้วยขนมหวานหลากสีสัน รสหวานเปรียบเสมือนจุมพิตของคนรักที่ทำให้หัวใจพองโต แต่ทว่าภายใต้ความสุขชั่วครู่นั้น ร่างกายของคุณกำลังกรีดร้องเงียบๆ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งทะยานสูงขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขบนหน้าจอเครื่องตรวจ แต่มันคือสนิมที่กำลังกัดกร่อนหลอดเลือดของคุณจากภายใน เปลี่ยนสายธารแห่งชีวิตที่เคยไหลเวียนสะดวก ให้กลายเป็นน้ำเชื่อมข้นหนืด หัวใจต้องทำงานหนักราวกับเครื่องจักรที่ไร้น้ำมันหล่อลื่น นำมาซึ่งเพชฌฆาตเงียบที่ชื่อว่าเบาหวานและความดันโลหิตสูง ในยุคที่การแพทย์สมัยใหม่ ต่อสู้กับโรคเหล่านี้ด้วยยาเคมีเม็ดเล็ก ๆ เราอาจหลงลืมไปว่า ธรรมชาติได้ซุกซ่อนกุญแจดอกสำคัญเอาไว้ กุญแจดอกนั้นไม่ได้ถูกห่อหุ้มด้วยความสวยงาม แต่มันถูกเคลือบไว้ด้วยรสชาติที่ขมขื่นที่สุด รสขมที่หลายคนเมินหน้าหนี แต่กลับเป็นรสชาติแห่งการตื่นรู้ของร่างกาย วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปหาภูมิปัญญาพันปี เพื่อทำความรู้จักกับเถาไม้หน้าตาอัปลักษณ์ ผิวตะปุ่มตะป่ำ แต่เนื้อในกลับซ่อนขุมทรัพย์แห่งการเยียวยา สมุนไพรที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่ายักษ์ในวงการเบาหวาน บอระเพ็ด
หากคุณเดินเข้าป่า แล้วพบเถาไม้เลื้อยพันเกี่ยวกิ่งไม้ใหญ่ ผิวหนังขรุขระเป็นปุ่มปม ราวกับผิวหนังของคางคก อย่าเพิ่งดูแคลนรูปลักษณ์ภายนอกของมัน เพราะนั่นคือ Tinospora crispa หรือที่ปู่ย่าตายายเราเรียกขานว่าบอระเพ็ด ชื่อของมันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่พันไม้ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอดทน บอระเพ็ดเป็นพืชที่ตายยาก แม้จะถูกตัดขาดจากราก ทิ้งตากแดดตากลมจนแห้งกรัง แต่เพียงแค่ได้รับหยาดฝนเพียงเล็กน้อย มันก็พร้อมจะฟื้นคืนชีพ แตกใบอ่อนสีเขียวขจีได้อีกครั้ง พลังชีวิตที่เปี่ยมล้นนี้เอง คือสิ่งที่เรากำลังจะหยิบยืมมาใช้ดูแลร่างกาย โบราณว่าไว้ หวานเป็นลม ขมเป็นยา ประโยคนี้ไม่ใช่คำเปรยเปรียบเลื่อนลอย แต่คือกฎธรรมชาติที่ลึกซึ้ง ในทางแพทย์แผนไทย รสขมของบอระเพ็ดมีฤทธิ์เย็น เปรียบเสมือนสายฝนที่ตกลงมาดับไฟกองใหญ่ในร่างกาย สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ภาวะน้ำตาลสูง คือสภาวะที่ร่างกายมีความร้อนจากการเผาผลาญที่ผิดปกติ เลือดข้นหนืด ร้อนระอุ บอระเพ็ดจึงทำหน้าที่เป็นดั่งวารีทิพย์เข้าไปสยบความร้อน ฟอกโลหิต และที่สำคัญที่สุด มันเข้าไปสอนร่างกายให้กลับมาทำงานอย่างสมดุลอีกครั้ง รสขมจัดของมันมาจากสารสำคัญกลุ่มไดเตอร์ปินอยด์และอัลคาลอยด์ซึ่งถ้าจะพูดให้เห็นภาพ สารเหล่านี้เปรียบเสมือนนายทวารที่เข้มงวด คอยคัดกรองน้ำตาลไม่ให้ทะลักเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป และยังช่วยกระตุ้นตับอ่อนให้ตื่นจากการหลับใหล กลับมาผลิตอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณอาจกำลังสงสัยว่า เรื่องเล่าขานเหล่านี้เป็นเพียงนิทานปรัมปราหรือไม่ คำตอบคือ วิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่า คนโบราณไม่ได้คิดไปเอง งานวิจัยจากหลายสถาบันทั่วโลกทั้งในไทยและต่างประเทศ ได้นำบอระเพ็ดมาส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ และทดสอบในห้องปฏิบัติการ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งราวกับปาฏิหาริย์ที่เป็นจริงได้ ประการแรก การลดน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากบอระเพ็ดมีกลไกการออกฤทธิ์คล้ายกับอินซูลิน มันช่วยเปิดประตูเซลล์ให้รับน้ำตาลเข้าไปเผาผลาญเป็นพลังงาน ไม่ปล่อยให้น้ำตาลล่องลอยทำลายหลอดเลือด งานวิจัยในหนูทดลอง พบว่าการให้สารสกัดบอระเพ็ดสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญ จนเกือบเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันบางชนิด แต่มาในรูปแบบที่ถนอมไตมากกว่า หากใช้ในปริมาณที่ถูกต้อง ประการที่ สอง การลดความดันโลหิต ความดันโลหิตสูงมักมาคู่กับเบาหวานเหมือนเงาตามตัว สารในบอระเพ็ดมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือด และยับยั้งเอนไซม์บางตัวที่ทำให้หลอดเลือดหดเกร็ง ลองจินตนาการดูนะครับ จากท่อน้ำที่ตึงเครียด แทบจะปริแตก บอระเพ็ดเข้าไปช่วยผ่อนคลาย ให้สายน้ำแห่งชีวิตไหลเวียนสะดวกขึ้น ลดภาระของหัวใจ ลดความเสี่ยงของเส้นเลือดในสมองแตก และที่พิเศษกว่านั้น บอระเพ็ดยังเป็นอะแดปโทเจน หรือสมุนไพรปรับสมดุล ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ มันไม่ได้แค่รักษาที่ปลายเหตุ แต่กำลังซ่อมแซมรากฐานของตึกที่กำลังจะพังทลาย แต่ช้าก่อนครับ แม้บอระเพ็ดจะเป็นยอดสมุนไพร แต่ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่มีคุณอนันต์โดยปราศจากโทษมหันต์ การใช้บอระเพ็ดเปรียบเสมือนการขี่ม้าพยศ หากควบคุมได้ มันจะพาคุณไปสู่จุดหมาย แต่หากประมาท มันอาจดีดคุณตกลงมาเจ็บตัวได้ มีตำรับยาโบราณที่ชาญฉลาด เพื่อลดทอนความรุนแรงของบอระเพ็ดและทำให้ทานง่ายขึ้น นั่นคือยาอายุวัฒนะลูกกลอน วิธีทำนั้นแยบยลนำบอระเพ็ดตากแห้ง บดเป็นผงละเอียด ผสมกับน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งไม่ได้ใส่เพียงเพื่อความหวาน แต่เป็นน้ำกระสายยา ช่วยนำพายาเข้าสู่ร่างกาย และลดความระคายเคืองกระเพาะอาหาร ปั้นเป็นลูกกลอนขนาดเท่าเม็ดพุทราทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น
ข้อควรระวังที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ บอระเพ็ดเป็นยาเย็นจัด และมีรสขมจัด หากทานติดต่อกันนานเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อตับและไตได้ Hepatotoxicity หลักการทานที่ถูกต้องคือ ทานเป็นรอบ ทาน เจ็ด วัน หยุดพัก สามถึงห้า วัน หรือทาน หนึ่ง เดือน หยุดพัก หนึ่ง เดือน เพื่อให้ตับได้พักผ่อน และขับสารตกค้างออก ใครบ้างที่ห้ามแตะต้อง สตรีมีครรภ์และให้นมบุตร ผู้ที่มีค่าตับหรือไตเสื่อมขั้นรุนแรง ผู้ที่มือเท้าเย็นง่าย ร่างกายหนาวสั่นบ่อย เพราะบอระเพ็ดเป็นยาเย็นจะยิ่งทำให้ร่างกายเย็นเกินไปจนเสียสมดุล และที่สำคัญที่สุด หากคุณทานยาแผนปัจจุบันอยู่ ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาด บอระเพ็ดคือตัวช่วยเสริม ไม่ใช่ตัวแทน โปรดปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มใช้เสมอ
ท่านผู้ฟังครับ การเดินทางของสุขภาพไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น แต่คือการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัย ร่างกายของเราคือบ้านหลังเดียวที่เราต้องอาศัยอยู่ไปจนวันสุดท้าย เรื่องราวของบอระเพ็ดสอนให้เราได้เรียนรู้สัจธรรมข้อหนึ่งว่า บางครั้งการเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้มาในรูปแบบที่ถูกใจเราเสมอไป ความขมขื่นอาจเป็นมิตรแท้ที่กล้าตักเตือนเรา ในขณะที่ความหวานชื่นอาจเป็นศัตรูที่คอยยุยงส่งเสริมให้เราหลงทาง วันนี้หากคุณกำลังมองหาหนทางที่จะกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มต้นลดน้ำตาลที่กัดกินชีวิต แล้วหันมาเปิดใจให้กับรสขมจากธรรมชาติบ้าง ให้บอระเพ็ดเป็นครูผู้เข้มงวดที่จะช่วยดัดนิสัยการกิน และคืนสมดุลให้กับร่างกายของคุณ จำไว้เสมอนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องยอมกลืนความขมขื่นเพื่อแลกกับความยั่งยืนของชีวิต ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีปัญญาที่แจ่มใสในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง สวัสดีครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ